วันนี้กับหมอไอนะคะ ในคลิปหัวข้อที่ว่าวันนี้นะคะ พระแม่ธรณีนะคะ ท่านอยากสื่อสารสิ่งใดกับคุณผ่านทางหน้าไพ่นะคะ เดี๋ยวหมอไอใช้ไพ่สองสำรับเปิดให้นะคะ มีทั้งแสงสุขแล้วก็ไพ่ยิปซีเนาะ ไพ่ tarot เนาะ เดี๋ยวขออนุญาตเปิดอย่างละห้าใบ พระแม่ธรณีนะคะ ท่านอยากส่งสารใดถึงคุณ อย่างละห้าใบ สับไพ่ก่อนนะคะ The Strength The Hermit The Moon สามดาบ แปด แปดไม้ ท่านก็ฝากสารมาบอกนะคะ สำหรับคนที่ผ่านมาเจอคลิปนี้นะคะ เอ่อ พระแม่ธรณีบอกว่าถ้าดวงการเงินการงานกำลังติดขัดอยู่ ท่านบอกว่าให้คุณจุดธูป ยี่สิบเอ็ด ดอกกลางแจ้งนะคะ แล้วท่องคาถาพระแม่ธรณี แล้วไหว้ท่านนะคะ ท่านบอกว่าให้คุณไหว้พระแม่ธรณีนะคะ แล้วดวงการเงินการงานของคุณจะดีขึ้นนะคะ แล้วสำหรับใครที่ไม่ได้รับความยุติธรรมในเรื่องของ ในเรื่องของอะไรก็แล้วแต่ ที่มาเป็นอุปสรรคในชีวิตของคุณ พระแม่ธรณีบอกว่าให้บูชาพระแม่ธรณีนะคะ แล้วอะไรหลายๆสิ่งหลายอย่างจะดีขึ้น ถ้าคุณอยากชนะศัตรูและคู่แข่งให้บูชาพระแม่ธรณีค่ะ ขอพรจากพระแม่ธรณี อะไรก็ตามที่คุณรู้สึกว่ามันไม่ได้รับความยุติธรรมกับคุณ ให้คุณนึกถึงพระแม่ธรณีค่ะ ท่านยังอยู่เคียงข้างคุณเสมอ อย่างที่หมอไอบอกนะคะว่าท่านฝากสารมาบอกว่าให้คุณจุดธูป ยี่สิบเอ็ด ดอกนะคะ ไหว้พระแม่ธรณีกลางแจ้งนะคะ อ่า ช่วงนี้เป็นช่วงสงกรานต์เนาะ ก็เป็นฤกษ์ดีค่ะ ที่คุณจะได้ทำพิธีไหว้พระแม่ธรณีนะคะ เพื่อเป็นการเปิดดวงชะตาให้กับคุณเองนะคะ แล้วจะมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นอย่างแน่นอน ดวงของคุณเป็นดวงที่ตกน้ำไม่ไหลตกไฟก็ไม่ไหม้ค่ะ ใครคิดร้ายกับคุณเขาก็จะแพ้ภัยตัวเองไปในที่สุดนะคะ คุณเป็นคนที่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองเยอะมากๆ คุณไม่ต้องกังวลนะ บางคนมีปัญหาในเรื่องของการรักสามเศร้า หรือว่ามีปัญหาที่ทิ่มแทงหัวใจอยู่ มีศัตรูและคู่แข่งทางความรัก หรือว่าอยู่ หรือว่าบางคนเนี่ย ก็มีปัญหาแบบโดน โดนนินทาว่าร้ายหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ หรือว่า เอ่อ อยู่ในความสัมพันธ์ที่มันเป็นรักซ้อนรักสามเศร้าแบบที่รักที่ไม่ควรเกิดขึ้นนะคะ ที่มันไม่ถูกต้อง ท่านก็บอกว่าให้คุณรักษาศีลข้อสามนะคะ สำหรับคนที่ผ่านมาเจอคลิปนี้ รักษาศีลข้อสามนะคะ ท่านย้ำนะ รักษาศีลข้อที่สาม แล้วดวงชะตาของคุณจะดีขึ้นนะคะ ท่านบอกว่าให้ทำ ทำยังไงก็พยายามรักษาศีลนะคะ แล้วดวงคุณจะดีขึ้น ถ้าคุณไม่รักษาศีลข้อที่สามเนี่ย มันจะเป็นบาปมากๆค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วอย่าทำผิดนะคะ คนที่ไม่รักษาศีลข้อที่สามเนี่ย หนึ่งเลยก็คือจะทำมาหากินไม่ค่อยขึ้นนะคะ ทำอะไรก็แบบมันจะไม่เจริญรุ่งเรืองค่ะ มันจะติดตะขัดไปหมดเลย มันจะไม่ดีอะค่ะ แล้วก็มันก็จะเป็นบาปมากๆด้วยนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าสิ่งใดที่เราทำไปแล้ว เราผิดพลาดไปแล้วในอดีต หรือว่าเราเข้าไปเกี่ยวข้องกับคนที่เขามีเจ้าของ เราทั้งรู้ตัวก็ดีไม่รู้ตัวก็ดี ท่านก็บอกว่าให้ถอยห่างมานะคะ อย่าไปยุ่งมันบาปนะคะ ถ้ารู้ตัวแล้ว อะไรที่เราเล่ามาก็ลืมๆมันไปนะคะ แล้วทำปัจจุบันให้ดีค่ะ อยู่กับปัจจุบัน พยายามรักษาศีลนะคะ เราไม่สามารถย้อนเวลากลับไปแก้ไขอดีตได้ แต่เราสามารถจะเป็นคนที่ดีขึ้นได้ ขอให้คุณนะคะ รักษาศีลนะคะ แล้วก็ไหว้พระแม่ธรณีนะคะ แล้วดวงชะตาคุณจะดีขึ้น เปลี่ยนจากร้ายกลายเป็นดี เนี่ย มันดวงชะตามันจะเปลี่ยนแบบ มันจะขับเคลื่อนไปข้างหน้าค่ะ สุ่มหยิบนะคะ สามใบ เนี่ย แล้วการเงินที่ไม่ได้มันก็จะได้นะคะ เมื่อคุณบูชาพระแม่ธรณี แล้วก็อะไรที่มันผ่านมาแล้วก็ให้มันผ่านไปนะคะ อย่าไปคิดมากกับชีวิตนะคะ ท่านก็บอกว่าถ้าคุณยังเจ็บช้ำกับในอดีตอยู่อะไรก็แล้วแต่ท่านบอกว่าคุณปลดปล่อยนะคะ และรู้จักการปล่อยวางการให้อภัยนะคะ การที่วันนี้มีใครคนใดคนหนึ่งมาทำกับคุณไม่ดีไม่ร้าย หรือว่าคุณมีศัตรูและคู่แข่งอยู่ ท่านก็บอกว่าให้คุณเนี่ยปลดปล่อยเขาไปได้แล้วนะคะ ให้คุณรู้จักการให้อภัย แต่ถ้ารู้สึกว่ายังไม่สามารถให้อภัยเขาได้ก็คือแผ่เมตตาให้กับเขา แล้วก็ให้นึกถึงพระแม่ธรณีค่ะ จุดธูปยี่สิบเอ็ดดอก จุดธูปยี่สิบเอ็ดดอก บอกชื่อศัตรูหรือคนที่คิดไม่ดีกับคุณที่คุณไม่สบายใจอยู่ในเวลานี้ บอกชื่อศัตรูของคุณ ว่าเขาชื่อนามสกุลอะไร บอกพระแม่ธรณีค่ะ แล้วท่านจะมาช่วยให้ดวงของคุณนั้นเปลี่ยนจากร้ายให้กลายเป็นดี จากหนักให้เป็นเบานะคะ แล้วศัตรูที่คิดร้ายกับคุณเขาจะทำอะไรคุณไม่ได้นะคะ แต่ว่าคุณต้องเป็นคนดีนะคะ พระแม่ธรณีปกป้องรักษาคนที่เป็นคนดีค่ะ ถ้าคุณเป็นคนดีแล้วคุณไม่ต้องกลัวนะคะ ตกน้ำไม่ไหลตกไฟก็ไม่ไหม้ค่ะ อยู่ที่ไหนเทวดาย่อมปกปักรักษาคุ้มครองคุณอยู่แล้วค่ะ ใครที่ทำไม่ดีกับคุณจงอโห ใครก็ตามที่ทำไม่ดีกับคุณนะคะ อะไรก็แล้วแต่จงอโหสิกรรมให้กับเขา จงอโหสิกรรมให้กับเขาไปนะคะ อย่าผูกอาฆาตพยาบาทจองเวรต่อกันนะคะ มันจะทำให้เราไม่มีความสุขนะคะ เขาทำไม่ดีกับเรานั้น มันเป็นกรรมของเขาค่ะ แต่ถ้าเราทำไม่ดีกับเขา นั่นเป็นกรรมของเราที่เราสร้างขึ้นมาใหม่ ถ้าใครทำอะไรกับเราไว้ไม่ดี คิดเสียว่าเราเคยไปทำกับเขามาก่อน เขาจึงมาเอาคืนเราในชาติภพนี้นะคะ อโหสิกรรมให้กับเขาไป ถ้าคุณคิดว่าคุณไม่สามารถทำได้ก็คือ ให้บูชาพระแม่ธรณีนะคะ จุดธูปยี่สิบเอ็ดดอกกลางแจ้งแล้วท่องคาถาของท่านนะคะ แล้วก็มันจะมีบทสวดในอินเทอร์เน็ตอะค่ะ ลอง search หาดูนะคะว่าวิธีการบูชาพระแม่ธรณีจุดธูปยี่สิบเอ็ดดอกนะคะ แล้วก็เอ่อของที่ต้องไหว้ก็จะมีถ้าเรางบน้อยเนาะ ก็หมอไอแนะนำว่าให้บูชาแค่พวงมาลัยดาวเรืองล้วนๆนะคะ หนึ่งพวง แล้วก็น้ำ แล้วก็น้ำหนึ่งขวดก็ได้ค่ะ ถ้าใครมีงบหน่อยก็เอาเอามะพร้าวสักลูกหนึ่งผ้าแพรสามสีก็ได้ค่ะ บูชาพระแม่ธรณีนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าใครไม่มีเลยก็จุดธูปสิบเอ็ดดอกพอค่ะ แค่นั้นเอง บอกกล่าวกับท่านปัญหาที่คุณทุกข์ใจอยู่ แล้วดวงชะตาของคุณเปลี่ยนจากร้ายกลายเป็นดีแน่นอนค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ